TRITON สองพันสิบเก้านะ หอยสามโล
อืม
TRITON หอยสามโล เดี๋ยวจะพาไปดูวัยรุ่น นี่แหละ TRITON หอยสามโลนะตัวนี้โฉมปีสิบเก้าโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหนาลอคือหนาปัจจุบันเลย นะหนาประหลัดขิก พี่น้องอ่าบ้านเขาเอิ้นว่าบักนาประหลัดขิก
อืม
อ่าตัวนี้ไอ้นิยามว่าผู้ใดจะโทรมาจองให้โทรบอกว่าไอ้ขอจอง TRITON โตหอยสามโลนะ <laughs> มันเป็นจังไดเอ้ยอีอยู่บ้านคือโลก็กลัวนึงไอ้มีอยู่บ่หอยสามโลนี่ <laughs> นี่ ไงบ่
ใหญ่เติบ
ไงบ่
ใหญ่จนเป็ด
<laughs> หอยโคตรใหญ่เลยไงอย่างเป็ด เอาหอยสามโลนะ สามโลร้อยนะ <laughs> วีดาวงวดห้าพันล้อ อาร์ อี สามศูนย์ยางยีราฟสองห้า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 สิบแปด นะหอยใหญ่ๆสิเละ เออ หอยใหญ่ๆมากว่า
มากแล้ว
เอ้ย โอ้ย อ่าชมสองพันสิบเก้าท่อรั่นเสียงหวานไม่หลักหมื่นโลออกรถศูนย์บาทส่งฟรีทั่วไทยไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับพี่น้องนะคำสายฟ้าโอ้โหไรเนอร์สวยๆนะ และที่สำคัญ
ครับ
งวดผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน เอาไปไปรุ่น ดูเลยจ้ะ ของสวยๆงามๆ เออไม่อยากจะเหยียบแช่นะ
ทำไม
กลัวพัง <laughs>
พังมาหลายคันแล้ว
เพราะว่าล่าสุดเหยียบแช่แล้วพังมาหลายคันแล้วเงินเดือนออกไม่พอจ่ายค่าซ่อม
เออ สีล่าออกก็บ่ได้
<laughs> ขี้ล้าออกไม่ได้เป็นหนี้บริษัทอยู่ <laughs> เอาเนี่ยเนี่ย นะ ออกรถศูนย์บาทจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไอเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพจบศูนย์บาท ปีแรกงวด ห้าพัน ปีที่สองผ่อน แปดพัน นะวิธีการจองครับ แอดไลน์ที่นา TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เส
โอ้โหเอ้าพิมพ์คำว่า
ม แจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
ไอ้เสมจัดให้
โอ้โหและก็พิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
โมแมน
อ๋อผมอยากเป็นหนี้ครับไอ้เสม
เอ้าแชร์ไปไวรุ่น TRITON หอยสามโลแก้ว